สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะคลิปนี้จิ๊จะพามาขยายจุลินทรีย์จาวปลวกกันนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ อันนี้ถังนี้นะคะ ก็เหลือประมาณครึ่งถังจากที่จิ๊ใช้ฉีดนาข้าวไปนะคะ วันนี้ก็จะมาขยายแต่ทีนี้ก็ไม่ค่อยได้คนนะคะ ไม่ค่อยได้คนมันก็เลยจะดำๆอย่างนี้ ทีนี้ถ้าของใครทำไปแล้วแล้วแบบว่า ลืมที่จะมาคนนะคะ นานมากเป็นเดือน2เดือนอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เราก็เปิดฝาแล้วก็มาคน คนนะคะ จากนั้นเราก็เติมอาหารลงไปค่ะ อาหารของจุลินทรีย์จาวปลวกนะคะ ก็คือแป้งนะคะ จุลินทรีย์จาวปลวกไม่กินน้ำตาลนะคะ กินแป้งและแป้งที่ได้ก็คือข้าวค่ะ ข้าวขอให้เป็นข้าวจากข้าวสุก ข้าวดิบ ข้าวสาร ข้าวหุงกึ่งสุกกึ่งดิบ ก็ได้หมดทั้งนั้นนะคะ ขอให้เป็นข้าวจากข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้ทั้งนั้นนะคะ เติมข้าวแล้วก็เติมน้ำ เดี๋ยวขอไปเอาน้ำก่อนนะคะ เติมข้าวแล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ น้ำจะเป็นน้ำอะไรก็ได้ น้ำดื่ม น้ำบาดาล น้ำฝน แต่ถ้าเป็นน้ำประปาก็ควรจะ รองกรองทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะ สักคืนสองคืนนะคะ เติมเข้าไปให้เกือบเต็มถังนะคะ จะเติมน้ำเสร็จแล้วนะคะ เติมไปเกือบเต็มถัง แต่ไม่เต็มถังนะ ให้เหลือพื้นที่เอาไว้บ้างนะคะ 1ฝ่ามือนะ แต่นี่จิ๊ด มือมันเลยค่ะ ก็เลยไม่เหลือถึง1ฝ่ามือนะคะ ทำไมต้องเหลือพื้นที่ไว้ให้1ฝ่ามือ คือจุลินทรีย์นะคะ เขาต้องการอากาศใช่ไหม แต่จุลินทรีย์เขาจะมี2ตัวนะคะ ก็คือจุลินทรีย์ที่ต้องการอากาศและไม่ต้องการอากาศ จุลินทรีย์ที่ไม่ต้องการอากาศคือเขาก็จะเป็นตะกอนนอนก้นอยู่ข้างล่างค่ะ แล้วจุลินทรีย์ที่ต้องการอากาศเขาก็คือจะอยู่เหนือน้ำนะคะ เสร็จแล้วก็คนนะคะ การคนจิจะย้ำในทุกๆคลิปเสมอที่มีการทำน้ำหมักหรือทำจุลินทรีย์แบบนี้นะคะ ว่าการคนนั้นต้องคนไปในทิศทางเดียวกันจังหวะสม่ำเสมอนะคะ ทุกคนเพื่ออะไรเพื่อเป็นการกระตุ้นจุลินทรีย์ให้เขาทำงานค่ะ แล้วก็จะทำงานได้ดีนะคะ จุลินทรีย์ไม่ตายนะคะ ปลุกเขาขึ้นมานะคะบางทีลืมคนนะคะ จิ๊ก็ลืมคนนานเหมือนกันเดือน2เดือน3เดือนก็ยังมีเลยนะคะ ทุกคนเชื้อเขาก็ อาจจะหลับอยู่นะคะ เพราะนั้นเราก็ปลุกเขาซะหน่อยนะคะ ปลุกเขาขึ้นมาให้ทำงานนะคะ พอปลุกเขาขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องให้อาหารเขาด้วยนะคะ บางคนก็คืออาจจะมีดำๆเหมือนของจีนนะคะ ก็ยังไม่ต้องตกใจนะ ท่านอาจจะลองคนดูก่อนนะคะ ลองคนแล้วก็ลองเติมอาหารเติมน้ำให้เขาดูนะคะ แล้วก็มาดูใหม่ในวันรุ่งขึ้นหรือว่าอีก 2-3 วันมาดูทีเนี่ย ถ้าเห็นมีขี้จุลินทรีย์ขึ้นมามีฝ้าสีขาวขึ้นมาแสดงว่าจุลินทรีย์เขายังไม่ตายนะคะ แต่ถ้าไม่มีฝ้าแล้ว ก็น่าจะตายนะคะ ถ้าไม่ได้ถูกคนนานเกินไปก็คือจุลินทรีย์ ไม่ได้อากาศนั่นเองนะคะ หลักการง่ายๆของจุลินทรีย์เลยก็คือเขาต้องการอาหารและอากาศค่ะทุกคน 2อย่างแค่นี้ต้องการอาหารและอากาศนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่า ต้องหมั่น ขยาย ต้องหมั่นเติมอาหารลงไปให้เขานะคะ แล้วก็ต้องหมั่นมาคนให้เขาด้วยนะคะ ทีนี้หลายคำถามมากเลยนะคะ ที่ถามกันเข้ามานะคะ ว่าเราต้องคนทุกวันไหม ไม่จำเป็นค่ะ ไม่จำเป็นต้องคนทุกวัน แต่ ให้เปิดคนบ้างนะคะ อาทิตย์หนึ่งคนครั้งหนึ่งก็ยังดีนะคะ แต่ถ้าใครลืมเดือนหนึ่ง2เดือนคนได้นะคะ ทุกคนขอให้มาคนทันทีที่เรานึกได้นะคะ ก็คือแบบเราเดินผ่านแล้วแบบ เอ้ยคนซะหน่อยนะคะ มีเวลามากๆเนี่ยคนทุกวันได้ก็ยิ่งดีนะคะ แต่ทีนี้มันก็คงน้อยนะคะ ที่ใครจะมีเวลามาคนได้ทุกวันเนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำว่า ให้เปิดคนบ้างนะคะ จะนานเท่าไหร่ก็เปิดคนได้ ขอให้มีการคนแล้วก็ ขยายโดยการ ตักไปใช้ คือจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ย ก็คือเราทำไปใช้ไปแล้วก็ขยายไปด้วยในตัวนะคะ เพียงแค่เราเติมน้ำเติมอาหารแล้วก็หมั่นคนเนี่ย เราก็จะมีจุลินทรีย์จาวปลวกใช้ไปตลอดชีวิตของเราเลยล่ะค่ะ ถ้าเราขยันขยายเอาไว้นะคะ ทุกคน มันง่ายมากเลยนะคะ สิ่งดีๆที่แบบว่าง่ายๆนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ก็แค่นี้เองนะคะ ทุกคนก็เติมไปใช้ไปขยายไปใช้ไปด้วยเลยนะคะ ง่ายมาก มันง่ายจริงๆค่ะ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือมีคำถามใดๆก็สามารถพิมพ์คำถามไว้ใต้ล่างวิดีโอได้นะคะ บางทีอาจจะอธิบายไม่หมดนะคะ บางทีอาจจะหลงๆลืมๆ ถ้าท่านใดไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามมาได้นะคะ ทุกคน โอเค ไปแล้วนะคลิปนี้นะคะ เสร็จแล้ว ใบมะละกอร่วงเต็มเลย ที่เห็นใบมะละกอร่วงเต็มเลยแบบนี้คือเอาไว้ใต้ร่มนะคะ เก็บไว้ใน ที่ร่มรำไรนะคะ ห้ามโดนแดดจัดโดยตรงนะคะ โอเค ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ